Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ สบู่นกแก้วเป็นของคนไทยหรือของใครกันนะ ใครจะไปรู้ว่าสบู่ชื่อไทยๆ แต่จริงๆแล้วฝรั่งเป็นคนคิด รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้อาบน้ำในห้องน้ำ และสบู่นกแก้วก็เกิดขึ้นในยุคเริ่มต้นของห้องน้ำ จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 80 ปีแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าสบู่นกแก้วนั้นเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร คนในสังคมไทยยุคนั้นบางครอบครัวยังอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองกันอยู่ โดยใช้พืชพันธุ์สมุนไพรในการขัดตัวอาบน้ำ แต่ในบางครอบครัวที่พอมีเงิน มีบ้าน และมีห้องน้ำดีๆแล้ว ก็เริ่มที่จะใช้สบู่กัน แรกเริ่มเดิมทีสบู่ในเมืองไทยที่ใช้กันอยู่นั้น จะเป็นสบู่แบบกรดที่ไม่ได้มีความหอมอะไร ซึ่งเป็นสบู่ที่ทำความสะอาดผิวได้ แต่ก็ทำลายผิวได้เช่นกัน สบู่กรดเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการอาบน้ำตอนนั้น ถึงแม้จะไม่เหมาะแก่การทำความสะอาดผิวสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องใช้เพราะไม่มีอะไรที่จะใช้ได้ดีกว่านี้ ในเวลานั้นประเทศไทยมีห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง คือห้างเบอร์รี่ยุคเกอร์แอนด์โก ซึ่งห้างนี้ทำธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิธีการทำธุรกิจคือ สั่งสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทย ซึ่งได้รับความนิยมมาก โดยผู้คนในยุคนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี วันหนึ่ง มีชาวเยอรมันชื่อไฮบริดได้เข้ามาดูงานที่เมืองไทย และได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้จัดการของห้างเบอร์รี่ยุคเกอร์แอนด์โก มีชื่อว่าคุณวอเตอร์แอลไมเยอร์ ในวันนั้นเป็นการพูดคุยในเชิงธุรกิจ คุยกันไปจนถึงว่าในเมืองไทยยังไม่มีสบู่แบบหอมเลย การพูดคุยกันวันนั้นเป็นเหตุที่ทำให้เกิดไอเดียและเห็นโอกาสว่าต้องทำสบู่หอมในเมืองไทย แนวคิดการทำสบู่นกแก้วก็ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้น สบู่นกแก้วผลิตโดยบริษัทรูเบียอุตสาหกรรมจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2494 มาจากแนวคิดของชาวเยอรมัน ในช่วงแรกที่จะผลิตสบู่นกแก้วยากลำบากมาก โดยเริ่มจากการไปสั่งหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสที่มีราคาค่อนข้างสูง แล้วตั้งโรงงานแห่งแรกขนาดเล็ก มีคนงานไม่ถึง 20 คน ที่สุขุมวิท 42 ปัจจุบันเรียกว่าซอยรูเบีย ทำสบู่ก็ทำด้วยมือยังไม่มีเครื่องจักร มีการเล่าขานต่อๆกันมาว่า เวลาโรงงานสบู่นกแก้วทำการผลิตจะส่งกลิ่นหอมไปทั่วละแวกนั้น จนคนมามุงดูกันใหญ่ว่าโรงงานนี้ทำอะไรกันแน่ เป็นที่ติดอกติดใจของคนในชุมชนย่านนั้น สบู่นกแก้วขายดีมากๆ ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เริ่มทำ และขายดีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จนกระทั่งต้องขยายโรงงานมาที่สมุทรปราการ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตจากวันแรกที่มีคนงานเพียงไม่ถึง 20 คน ในปัจจุบันมีคนงานมากกว่า 700 คนแล้ว ต่อมาสบู่นกแก้วก็เริ่มมีโฆษณา ซึ่งโฆษณาตัวแรกทำให้ยอดขายพุ่งแบบถล่มทลาย กลายเป็นการสร้างพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่ เพราะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้ นอกจากที่จะทำความสะอาดผิวแล้ว ยังนำไปล้างหน้าและเป็นยาสระผมด้วย ใช้กันทั่วร่างกายเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงที่ทำไมยอดขายบริษัทที่ผลิตสบู่นกแก้วถึงได้มากมายเป็นพันล้าน ในปัจจุบันบริษัทรูเบียอุตสาหกรรมเป็นบริษัทในเครือบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนแล้ว อยู่ภายใต้ร่มเงาของคุณเจริญ สิริวัฒนภักดี ซึ่งปัจจุบันนำทัพโดยผู้บริหารมากความสามารถอย่างคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุลดำรงตำแหน่ง CEO และเป็นลูกเขย ซึ่งทำให้บริษัทรูเบียแตกลายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยตอนนี้มีแบรนด์ดังๆมากมาย เช่น สบู่นกแก้ว พฤกษานกแก้ว สบู่เดตตอล แป้งนาทริฟ ยาสีฟัน สปาร์เกิล ลูกอมซูกัส เป็นต้น ทำให้บริษัทรูเบียที่มียอดขายที่เติบโตมากขึ้นโดยทุกแบรนด์ทำหน้าที่สร้างรายได้ให้บริษัทได้เป็นอย่างดี ไม่น่าเชื่อว่าจากความคิดเล็กๆ คิดแค่เพียงว่าในเมืองไทยไม่มีสบู่หอม ก็ทำให้เกิดธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ ช่วงจังหวะเวลานั้นสำคัญมาก สำคัญพอๆกับการที่เราจะลุกขึ้นมาเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ตัวหนังสือในวันนี้จากหนังสือลงทุนแมน มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ